ขาดีจุงดอกไม้กองแขนขาให้คงที่อย่าได้ดีที่เจ้าจงดอกขึ้นมา ตาลาดยอมลาผู้องอาจนิรมานมาร่วมกันเจเป่า ให้ลูกเต้าน้อยนี้ ให้เจ้าดีดอกคือเก่าให้เจ้าสาวดอกแข็งแรงให้มีแห้งดอกมา เติม พุงเจ้าเกิดดอกขึ้นมาหรือแม่หรือ ตั้งอยู่ยาก็ให้ถือจะหาหรือขาดมาเรียน ไว้ตีลันให้หายขาดให้กายให้หายจากดอกมือนี้วันนี้ ความเจ้าไปไกลให้เจ้ามาหรือแม่หรือความเจ้าไปนา ให้เจ้าสาวความอยู่เอานาทีต้องความไปของเก่งเจ้าความไปเอาอยู่ในคอให้มาจากดอกมือนี้วันนี้ความต้องหอยใจมือ ความอยู่มือเอาแหวน
เจ้าเอ้ย
ใจ
เจ็บแรงเด้อคอยจะนำมาในเต้
แหวน ไม่ใจ
มาพระคุณพระเจ้าอายุเวกแม่เจริญ
เอากายเยี่ยมมา อย่าได้ขาดนอไปไกล อย่าได้ไล่หื่นห่าง มาอยู่วางดอกในสวง ความมาเยือ มาห่อแก้วและเจ้าอยู่แสนสบายหายคุยไปทุกโศกมีประโยชน์นักหนา เจ้าเป็นมาหายขาดแก้วใส่ดังแก้วไปสูนควันอยู่ป้ายเจ้าแลนออกมาใจมาสะเดือมากินข้าวแดกน้ำมากินปลาตับเป่ามาอยู่เราที่กินข้าวดองกระเดือ ให้เจ้ามา ขวัญเจ้า ให้เจ้ามา โอ้ ย โอ้ยความ ทั้งผู้องค์กระแจเล็กองค์กระแจทอง ห้องกระแจแก้วผู้ข้าเอิ้นขวัญคุณแม่อำพงวิเศษแล้วที่ได้ใจกระแจขวัญองค์สิทธิอุอะมุมะมูลมา มหามูลมังยัตตาโร ธรรมาวัฏันตี อายุวันโน สุขังพลัง สาธุ มาเด้อ แม่ คนเก่ามาลง มาวันทนา
ก็ขอเรียนเชิญนะครับนะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับนะได้ผูกข้อต่อแขนเป็นการต่ออายุวัฒนะให้กับคุณแม่ในวันนี้ พี่น้องจากกรุงเทพที่มากันอย่างมากมาย เดี๋ยว ให้พ่อพราหมณ์ผูกเสร็จนะครับก็คงจะหันคุณแม่ นะครับให้คุณแม่นั่งสบาย หลังจากที่ผูกข้อต่อแขนเป็นเป่าเพลงตัดเพลงอยู่ทั้งเวทีคุณเด้อ มาผูกแขนมาผูกแขนให้กับคุณแม่ สำหรับ พ่อไทยศรีวิชัยใช่วิเศษ พอศรีชัยวิเศษนะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก คอนกรีต ทุนการศึกษา6ทุนเนาะ7ทุน อย่างนี้ เครื่องจากต่างประเทศให้ได้ระดับไหนด้วยนะครับ
แม่เอ้ยอายุมันคนยืนนะแม่แม่
ก็ขอให้สวัสดีใหม่ด้วยครับ
แม่อ้ำ
คุณก็ว่า
แม่อ้ำยมจังได้โอ้ย
ไม่
เรียนเปิดนะ
ใหม่
อยู่เด้อแม่อ้ำเด้อ
เอาไม่ออกจบเด้อเนาะ
ร้อยแล้วละร้อยแล้วละนี่
ที่นะ ก็ดีใจเยอะอยู่นะครับนะคุณแม่ดีใจนะครับวันนี้ คุณแม่น่าจะดีใจสุขใจเป็นที่สุดเลยนะครับนะท่านก็ยิ้มอยู่ตลอดเวลาบางท่านอาจจะ จำชื่อไม่ได้แต่ก็เห็นหน้าเห็นตาก็พอจะจำได้ว่าอยู่บ้านไหนน่าจะรู้จักเกือบทุกท่านนะครับน่าจะรู้จักกับที่มาผูกข้อต่อแขนให้แต่อาจจะจำชื่อไม่ได้นะแล้วก็ ญาติพี่น้องโดยเฉพาะญาติพี่น้องมาจากตรงไหนลูกหลานที่อยู่ใกล้เคยไปมาหาสู่กับท่านอยู่ตลอดเวลาท่านจะโอ้ยชื่นใจนะครับนะ เป็นใครให้พรกับลูกกับหลานที่มาผูกข้อต่อแขนให้ ขอให้ทุกท่านที่มาวันนี้ล้วนมีความสุขมากๆนะครับนะมีความสุขกับที่เราได้ทำบุญต่ออายุให้กับคุณแม่อ่ำพงษ์วิเศษวันนี้แล้วก็เราก็จะได้ เป็นสิริมงคลให้กับชีวิตตนเองด้วยนะครับนะสำหรับร้านอาหารนะครับจากราศีสไล นะครับนะตอนนี้เขากำลังจับนวดของคุณยายก่อน
มาหลายคนเออมาเอิ้นแขนเอิ้นคนน่ะยาย
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับพราหมณ์บายศรีพ่อพราหมณ์บอกว่าเอาไว้3 วันโอ้ยเอาไว้มากกว่านั้นพ่อเอาไว้ 150 ปี
เด้อเอ้ยเพิ่นก็มาเด้อจ้ะ นี่บ้านกระปูเอ้ยเฮาอยู่บ้านกระปูมา
ครับเอาจนนู่นนะครับ 150 ปีค่อยรื้อ ครับ
เออ
ครับครับครับโอ้ยคุณพ่อขาเก่งนั่นแหละสิ่งที่ประจักษ์ต่อความจริงนะครับนะพ่อพราหมณ์นะ
เดียวก็มา ดีใจดีใจ เขามาเอิ้นควร
ตวงได้ทราบข่าวว่าตวงน้ำครั้งแรกเพราะน้ำดูทั้งหมด
ดีใจดีใจเขามาเอิ้นควรดีใจแล้ว
จะเป็น 80 ศอก 80 ฐานเล็ก
ถ้าลูกหลานมาเอิ้นควรให้ดีใจแล้ว
แต่พอสวดไปสวดมาตวงครั้งที่2ได้81ตวงครั้งที่
แข็งแรงยางได้เด้อนี่นะ
3 ได้ 83โอ้ขึ้นเรื่อยๆ
โอ้ยขอบคุณมากเด้อขอบคุณทุกคนเลย
นั่นคือชีวิตของคุณแม่นั้นจะอายุมั่นขวัญยืนนะครับก็ขึ้นเรื่อยๆถ้าต่อได้อย่างนี้นะครับเป็นประเพณีของเราอีสานใต้ นะครับอีสานใต้นี่ต่อกับ กัมพูชานะครับต่อกับกัมพูชาบาง คำสวดบางอย่างของพ่อพราหมณ์นั้นใช้ภาษากัมพูชานะครับนะใช้ภาษากัมพูชาเขมรนั่นเองนะครับนะเขมร
แม่สุขภาพแข็งแรงนะเห็นบ่
เพราะว่า
มาอวยพรให้แม่หลายแห้งเด้อ
มันก็ใกล้เคียงกันใกล้ไปตรงนี้ก็ช่องสงาม
แม่อายุมั่นขวัญยืน
นะครับตอนนี้หลายท่านก็โอ้ช่างภาพก็ทุกช็อตเลยนะครับทุกช็อตทุกมุม
โอ้นั่นเห็นบ่ มาจากกรุงเทพหลายคนเลยมาอวยพรให้แม่
นะเอาเก็บเต็มที่เลย
ครับ
อยากจะได้ดูอยากจะได้ภาพตรงนี้เป็นที่ระลึกให้กับลูกกับหลาน
ขอบคุณมากค่ะ
ได้ดูได้เปิดดูนะครับนะได้ดูได้เปิดดูว่าในส่วนไหนที่เราคิดถึงคุณแม่ว่างานคุณแม่นั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหนเราก็จะเปิดตรงนี้ดูหรือไม่ถ้าเป็นอัลบั้มก็จะเปิดเป็นอัลบั้มดูนะครับนะเป็นการย้อน
จำได้ไหมวันนี้อยู่กรุงเทพได้นี่อ้าว เอ้โอ้ยได้
ให้คุณ แม่นะทุก
มาจากกรุงเทพ
นะ
ดอก
วันนี้กรุณาเดินทางมาเป็นเกียรติกับคุณโยมแม่อ่ำ พงษ์วิเศษด้วยฉะนั้นวันนี้มีศิลปินที่เดินทางมาจากกรุงเทพหลายท่านเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วโกศลจัดรายการ ดีเจนะครับ
อยู่ดีไม่แห้งเด้อไม่ใหญ่เด้อ
แล้วก็มีดารา เขาเรียกว่าดาราจอแก้วนะฮะ
ลูกหลานได้เพิ่งพาอาศัย
สถานีโทรทัศน์หลายช่องเลย
ไปมาเห็นแต่หน้าเห็นแต่ตาได้เบาเนี่ยก็ดีใจเลยล่ะ
นะ ฉะนั้นก็จะเห็นว่า คุณตุ๊กแกนี่ได้ไปช่วยงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่วัดศรีบุญเรืองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุสารธรรมบันเทิงขึ้น
หลายๆให้เราอยู่กับเฮาโดนๆ
104.5 เมกะเฮิรตซ์นะฮะนอกจากนี้ก็มีคุณสุรชัยคุณสนองนะฮะอาจารย์หนอง
ให้ลูกหลานได้พึ่งพาอาศัย
นี่ก็เดินทางมาด้วยนะฮะ
ให้ลูกหลานได้เห็นหน้าเห็นตายายก็ดีใจแล
เป็นศิลปิน้นะฮะ
ว
ตอนเย็นนี้กำลังจะได้ฟังเสียงเพลงจาก
ปลูกเยอะๆ
คุณไก่ณโคราชนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมี น้องไผ่ของ ไผ่พงศธรมาด้วยนะแล้วก็มีศิลปินหลายท่านหลายคนแต่ก็รู้สึกว่าจะไม่ทราบรายละเอียดว่ามีใครมาบ้างตอนนี้ พักผ่อนอยู่นะฮะฉะนั้นในเวลาค่ำคืนวันนี้ก็คงจะมีการแสดงของศิลปินและก็นักร้องและก็โฆษกนักจัดรายการสถานีวิทยุ สถานีโทรทัศน์นะฮะสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์แล้วก็ยังพบกับศิลปินนะอีกหลายๆท่าน เป็นโฆษกนักจัดรายการสถานีโทรทัศน์และสถานีวิทยุไม่ว่าจะเป็นคลื่นไหนก็แล้วแต่ เรดิโอ สีเมืองเรดิโอหรือว่าสรธรรมบันเทิงเรดิโอนะฮะหลายๆสถานีนะ ช่องสถานีโทรทัศน์หลายๆช่องนะฮะก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานด้วย ฉะนั้นในวันนี้ตั้งแต่เวลา1 ทุ่มจนถึง3 ทุ่มก็จะได้พบกับศิลปินนักร้อง ของค่ายต่างๆนะที่เป็นตัวแทนมาบ้างและก็มาด้วยตนเองบ้างและนอกจากนี้ก็มีการ รำอวยพรของลูกๆหลานๆของคุณแม่อ่ำด้วยนะฮะ แต่นอกจากนี้ท่านจะได้พบกับ การรำอวยพร นะของลูกๆหลานๆของคุณแม่อ่ำด้วย นอกจากนี้ไปหลังจากที่มีการสู่ขวัญ มีตอนช่วงแรกก็คือในเรื่องของตั้งแต่เช้ามานะก็คือมีการ รัตนาพระเถรานุเถระหรือพระรัตนากรวิสุทธิ์รองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษมาเป็นประธาน นอกจากนั้นก็มีหลังจากนั้นก็จะมีการ พิธี เขาเรียกว่าพิธีต่อชะตาและสืบชะตาแล้วก็เดี๋ยวยังไม่พอเลย นะ ทุนละ 2,000 บาทนะวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณด้วยที่ความศรัทธาและก็มีความเลื่อมใสและก็มีน้ำใจที่ดีได้เดินทางมาที่บ้านสลางนี้ ตามช่วงนี้แล้ว หลังจากมีการไหว้ครูเสร็จแล้วก็ให้คุณแม่ได้พักผ่อนตามอัธยาศัยญาติโยมที่จากกรุงเทพก็พักผ่อนตามอัธยาศัยเสร็จเรียบร้อยเวลาสมควรก็จะมีการ เตะฟุตบอลนะฮะมีการเตะฟุตบอลกระชับมิตรระหว่างทีม คลื่นสถานีสารธรรมบันเทิงหรือเรดิโอของวัดศรีเมือง คลื่น 104.75 เมกะเฮิรตซ์กับพบกับเยาวชนนะ ชาวบ้านสลา ส่วนสถานที่หรือว่าสนามไหนนั้นจะให้อาจารย์จุวินได้ช่วยชี้แจงแล้วก็อาจารย์เดียวอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการกระชับมิตรนะฮะแล้วก็จะมีรางวัลถ้วยเกียรติยศให้ด้วยในวันนี้ หลังจากเตะฟุตบอลอะไรเรียบร้อยแล้วในค่ำคืนวันนี้ตั้งแต่1 ทุ่มถึง3 ทุ่มก็จะเป็น ช่วง ที่ ดีเจ และก็นักร้องนะที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครจะได้ขึ้นเสนอและอวยพรให้กับคุณโยม ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ต้องขออนุโมทนาขอบคุณกับญาติโยมทุกท่านทุกคนไว้ณโอกาสนี้ด้วยจากนี้ไปก็จะได้ให้พบกับ ท่านคุณครูทั้งสองท่านตามที่เอ่ยนามมาสักครู่นี้
มาร่วมทำบุญให้กับคุณแม่แล้วกันนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ทานอาหารก็ออกไปเจ้าภาพหรือลูกหลานของคุณยายได้เลยนะครับ ทุกท่าน ที่เป็นลูกเป็นหลานหรือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมกันทั้งหมดนะครับ
ช่างกล้องยังไม่ได้เพิ่มเข้ามา
1 2 3 โอเคครับ
โอเค
ต่อไปจากสบานครับสบาน คุณครูสำเภา ประฐานพงศ์ ถือว่าดูแลเด็กนะครับเด็กบริบาลเด็กก่อนเกณฑ์เด็ก เล็กนะครับ
ใช้ทุนกบขไม่พอ เอาตอน
เอาตู้ตัวนั้นเราไปเอาไอ้เครื่องบ่ต้องเอาของเขาเอาเครื่องเสียงรถเลย
เรียบร้อย
เครื่องเสียงรถใหญ่
ทุนที่ 3ครับ
เอาแต่เต้นอันนึงครับ
รับเลยครับ ต่อไปจากสำโรง3 ขวบเตรียมเลยนะครับ สำโรง3 ขวบผู้ที่จะรับมอบสมพรจันทราครับ
แม่ครูหันไปกล้องหน่อย
อยู่ไหมครับถ้าไม่อยู่
สวย
เพราะว่าติ๊กรายชื่อให้เนาะ เพราะว่ามีคุณครูที่เขามา
2 3ยิ้มทางนี้
ต่อไปศูนย์ที่5นะครับจากศูนย์กระโพครับกระโพ
นี่ค่ะ
แม่ครูปียาพัฒน์ประจน
เลือกทุนต่อไปอยู่ค่ะ
ปียาพัฒน์ประจน
ให้มอบต่ออีก ให้มอบให้หมด
โพครับรับเลยครับ ตอนนี้เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับศูนย์พัฒนาเด็กก่อนเกณฑ์
มีหน้าน่ารัก
ต่อไปสำโรงตาเต็มครับศูนย์ที่6แม่ครูนงนุช
ไปอีกเอาอีกแม่
ผู้รับมอบ
แม่มอบทุนแน่มอบอีกแน่
สวยสวยสวย
ศูนย์สุดท้ายครับศูนย์จาก คลองสุดครับศูนย์พัฒนาเด็กก่อนเกณฑ์ให้ศูนย์ครับจะเป็นผู้รับแทน
เอามอบ
ครับ
ขอบคุณครับ
ดูแกด้วยนะแกจะไปตรงศูนย์หรือเปล่านะครับนะฮะรับแล้วกลัวจะแกไม่ตรง
ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเนาะขอบคุณท่านผู้มีเกียรติตรงนี้
เสร็จยังนั่นเสร็จแล้ว
สำหรับกิจกรรมตรงนี้ตั้งแต่ภาคเช้ามาเนี่ยก็ถือว่าทุกท่านนี่ อดทนมากเพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับร้อนมากแต่ใจเราเย็นเนาะ เดี๋ยว
ยิ้มแน่ยิ้มแน่
การเตรียมเสร็จก็ถึงได้เลย พี่น้องชาวบ้านศาลานะครับหมู่ 4หมู่
ต่อไปแล้วยานี่
17เอาผสมผสานนะครับระหว่างทีมอาวุโสกับทีม
ยายเมื่อยแล้ว
เป็นอย่างดอกผูกแขนให้เรา
เยาวชน เพราะว่าถ้าเอาเยาวชนทั้งหมดมันจะ
เฮ้ยเราดีใจสิตาย
เป็นการที่ หนักเกินไปนะครับ
ลูกชาย
เอาครึ่งต่อครึ่ง
ลูกชายลามาผูกแขนให้เรา
เอาเยาวชนสัก6อาวุโส 5อย่างนี้
เนาะ เนาะ
อาวุโสของท่านเฒ่าก็คือออกหนึ่งอาวุโส
ไปสิดีใจสำนีเนาะ
โชคดีโชคดีได้ผูกแขนสองคน
ดีกว่า นั่นก็หมายความว่า30ขึ้นไปอย่างนี้ ส่วนทีมเยาวชนก็
พอแล้วเอาขึ้นบ้านเลย
ทีมแชมป์เลย
นอนจัดเลยยัน
เอาห้องแอร์ทีมชนะที่หนึ่ง
ไป มาเอาซุกไปสินี่
เป็นทีมแชมป์
มาอุ้มเอง
อายุ36 ปี
ได้ปะ
เอา รอเด้อ
เดี๋ยวเราเชิญคุณครูบรรจงได้กล่าวขอบคุณพี่น้องและก็สรุปในตอนท้ายให้หน่อยนะครับ การข่าวเราเองมันก็คืออะไรเนาะเป็นว่าขอบคุณครับคุณ
ค่อยๆเด้อมา
ครับ
ขอตำรวจอารักขาเติมเงินด้วยฮะ
อ้าวพี่มุนกำลังมาเดี๋ยวพี่มุนท่านได้ถ่ายท่านได้ถ่ายไปยังไม่ถ่ายเทิงถ่ายเทิง
คุณแม่ก็สิไปพักผ่อนเนาะวันนี้เนาะ ญาติพี่น้อง นะถ้าใครว่างก็ พี่น้องจากกรุงเทพมาไม่ยายม ไม่ยายมจ๋า
มันดีมันดี